สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ เอฟ ซี เลิกงานกันหรือยังนะคะ เหนื่อยไหมเนาะ ยังไงก็อย่าลืมหาข้าวหาปลาทานกันด้วยนะคะ ในส่วนคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขดับของป้าแมวไม่ว่าจะเป็นดับสิบดอกแก้วนะคะ ดับสิบรักแรกพบ แล้วก็เลขดับของแมงปอนะคะ ส่วนแนวทางเลขเด็ดก็จะมีของสิบหน่วยบนหน่วยล่างเลยนะคะ จะเป็นของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ อันนี้เป็นชุดของแท้เลย ยุทธนาพารวยนะคะ เป็นเลขตาราง สามตัวตรงพารวยเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าไปสำหรับ สามตัวกลับนะคะ ก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับหลักร้อยของอาจารย์อินทรเทวนครกันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์กับเลขเก้ามา สลากออกแปดหกเจ็ด หลักร้อยออกเป็นเลขแปดก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของอาจารย์อินทรเทวนคร ให้เลขแปดกับเลขหนึ่ง ส่วนต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักของอาจารย์อินทรเทวนคร แนวทางงวดที่แล้วของเขา ดับบนทุกหลักให้เลขเจ็ดมาอันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ สถิติย้อนหลังก็หลุดไปสองงวดติดเลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของอาจารย์อินทรเทวนครให้เลขเก้า แอดก็ขอบคุณของอินทรเทวนครด้วยนะคะ ส่วนต่อมาดับขาดล่างของยานทิพย์ วี ไอ พี นะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขา ดับล่างทุกหลักให้เลขสี่มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกศูนย์สาม ส่วนแนวทางงวดนี้ดับขาดล่างของยานทิพย์ วี ไอ พี ให้เลขศูนย์ แอดก็ขอบคุณของยานทิพย์ วี ไอ พี ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของดับป้าแมวกันเลยค่ะ เรามาดูดับสิบดอกแก้วกันก่อน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขแปดมา สลากออกแปดหกเจ็ด หลักสิบออกเป็นเลขหกก็ถือว่าผ่าน สถิติย้อนหลังของป้าแมวนะคะ ข้อมูลชุดนี้ก็หลุดไปประมาณสี่งวดที่เหลือก็ผ่านนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะผ่านมากกว่าหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบดอกแก้วของป้าแมวให้เลขแปด ส่วนต่อมาดับสิบรักแรกพบ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขหกมาก็ไม่ผ่านนะคะ สถิติย้อนหลังในข้อมูลใบนี้ก็เพิ่งหลุดไปเพียงแค่หนึ่งงวด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบรักแรกพบให้ตัวเดิมนะคะ คือเลขหก ต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนดอกชบา แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์มา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ สถิติย้อนหลังในข้อมูลชุดนี้ค่ะ ก็หลุดไปประมาณสองงวดนะคะ อ๋อประทานโทษค่ะ สามงวดนะคะ ที่เหลือก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนดอกชบาของเขาให้เลขเจ็ด ใครชื่นชอบเลขดับของป้าแมวอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นดับล่างนะคะของแมงปอ แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับล่างทุกหลักให้เลขแปดมา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกศูนย์สาม สถิติย้อนหลังในข้อมูลชุดนี้ของเขาก็หลุดไปเพียงแค่สองงวด ที่เหลือก็ถือว่าผ่านนะคะ ก็มีโอกาสผ่านมากกว่าหลุดเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับล่างทุกหลักของแมงปอให้เลขศูนย์นะคะ แอดก็ขอบคุณของแมงปอด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางเลขเด็ดเลขเด่นกันบ้าง สำนักแรกจะเป็นสิบหน่วยบนของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ อันนี้เป็นข้อมูลชุดของแท้เลยนะคะ แนวทางงวดนี้สิบหน่วยบนของเขาให้มาสี่ตัว จะมีเลขสอง เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขแปด ส่วนต่อมาจะเป็นหน่วยหน่วยสิบล่างของเขานะคะ แนวทางงวดนี้ก็จะให้เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ส่วนข้อมูลเลขดับของเขานะคะ หรือเป็นตัวเจาะแอดยังไม่เจอเนาะ ของเขายังไม่ลงนะคะ เดี๋ยวถ้าลงแอดจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณของอาจารย์เทพบันลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์ยุทธนาพารวยกันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลเลขเด่นบนของเขานะคะ ให้เลขสาม เลขรองคือเลขสี่ เด่นล่างของเขาให้เลขหก เลขรองคือเลขห้า เจาะเลขสามตัวนะคะ จะมีสามหนึ่งสี่ หกสี่สาม สี่สามแปด เจ็ดหนึ่งแปด สองตัวจะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สามแปด หนึ่งแปด สี่หก ห้าหก สามห้า แล้วก็หนึ่งห้านะคะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ยุทธนาพารวยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์เต๋ากันเลยค่ะ เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลขแปด เจาะเลขสามตัวจะมีสามหกแปด แปดสามแปด หกแปดหก แปดหกแปด สองตัวจะมีแปดสาม แปดหก แล้วก็แปดแปดนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นข้อมูลเลขล่างของเขา เลขเด่นให้เลขแปด ตัวเจาะจะมีแปดหกกับแปดเจ็ดนะคะ แปดหกงวดนี้ถือว่าดังเลยทีเดียวนะคะ ยังไงอย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เนิ่นๆ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์เต๋าด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของชวโรจน์กันเลยค่ะ เด่นล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้มาสามตัว เลขศูนย์ก็เข้าไปนะคะสำหรับเลขล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้ให้มาสามตัวเหมือนเดิม จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสาม ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มานะคะ สามตัวเหมือนกันก็ถือว่าเข้าไปนะคะสำหรับเลขสาม ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่างชุดนี้จะให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง ใครชื่นชอบของชวโรจน์อยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของสามตัวตรงพารวยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ก็เข้าไปสำหรับเลขสามตัวกลับด้วยกันเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้เนาะ ตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เอฟ ซี ท่านใดก็ลองเอาไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของสามตัวตรงพารวยด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลในชุดนี้เนาะ เอฟ ซี ท่านใดต้องการข้อมูลสำนักไหนก็เม้นพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันให้นะคะ ยังไงคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ